คุณเต้ครับซื้อลวด2,700ให้
ไอ้รุด
ว่า
น้อง
บุกแล้ว หรือเปล่านะ
ไอ้ริวมีปะ
ใช้ AK อ่ะ Rew ใช้ AK เป็นอ่ะ
เฮ้ยใครแลก AK ทองกูมั่งอ่ะหรือว่าจะเอา
วางบีรุดวางบี
AK ม่วง
โอเคโอเควิ่งอยู่วิ่งอยู่
โอ้ยเหี้ยหลัง
ไปนึงไปนึงไปนึงอยู่ไหนอยู่ไหนหลังไหนหลังกูหรือหลังมัน
ริว อาน่าซื้อปืนให้นั่นหน่อยเลยเว้ยให้รุดหน่อยเลย
เอาก้นมาเอาลูดมา
จะโชว์ละ
ไอไอไอเชี่ยไอเชี่ยชื่ออะไรนะไอปุ่นมึงมี AK มึงมี AK ป่ะ
มีดิ AK ทองไง
เออเอาไปดิ
เออ
บีตัวบีสองบีสอง
ริวไปกับเราริวไปกับเราระวัง
นึงตอบ ไปนึงตอบไลน์แป๊บตอบไลน์ตอบไลน์แป๊บ
ร้ายกาจมาก
เอ้ยกดส่งไม่ไปกดส่งไม่เออส่งไปแล้วป้าบุกบุกแล้ว อยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหน
เอ้ย 6 8 6 8 6 8ฐาน
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
โอ้ไม่บอกกูเลย กู MP5 จริงๆ
นี่เจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยว ยำมาดิ
โอ้ยเชี่ยเจ็บเจ็บเจ็บ58เจ็บ58จะเจ็บตรงไหนวะเนี่ย
ตรงไหนวะ
เจ็บ58ไปเจ็บตรงไหนเนี่ย เกิดเกิดเกิดเนี่ยตรงมุมเกิดเลยเออ
โอ้ยสัตว์สองตัว
เฮ้ยเฮ้ยเอา MP5 ดำมา MP5 ดำ
MP5 ดำเหรอโอ้โห MP5 ทองดีกว่า
เฮ้ยเอา P5 นี่ป่ะเอา P5 นี่ป่ะ
เฮ้ยถ้าจะบุกอะบุกไปด้วยกันบุกไปด้วยกัน
อยู่
เออไปด้วยกัน
B1 B1
ไหนอยู่ไหน
ไอโฟนไอโฟนไอโฟน
B1 B2 B2
กำระเบิดเลยกำระเบิดกำระเบิดให้หมดชักระเบิดมาให้หมด
เอา MP5 นี่ป่ะ
ไม่ใช่ MP5 นี้ดิสัตว์เอ้ย MP5 ดำอันแรกอะเริ่มต้นอะโอ้โห
เฮ้ย MP5 นี่เฮ้ยแต่อันนี้
ไม่มีแนวเลย
MP5 แรงกว่านะเว้ย
ไม่กลัวเว้ยเขาจะโชว์ไหนๆก็ต้องโชว์ละ
เฮ้ยไอ้เชี่ยมึงโป๊วะไอ้สัตว์ออกมาแม่งปาใส่กูเลย
ไป
พูดง่ายว่าปาดักกูอะ
เออ
โอ้ไอ้ปุ่น มึง MP5 มึงดีมาก
รอ รอรอแดกซากไอสัตว์
กูเขียวด้านขวานี่ไง
บีบ้างบีบ้างบีบ้าง
อุ้ยเหี้ยเอาจริงวะ แม่งเอ้ยเสือกเปลี่ยนปืนกระโดดแล้วเปลี่ยนปืนจบเลย ผิดสูตร ระวังนะจ๊ะเฮ้ยไอริวไปเร็วไปเร็วไอริว
รอให้พ่อมาติดบิ้นเลยไอ้ริว
เออริวเหี้ยอยู่ฐานอยู่เลย
เสร็จ หน้าปานปาระเบิดไปแล้วไอ้ริวลอยดิริวริววิ่งไปลอยดิ
ริวไอ้สัตว์ริวโอ้ยไอ้สัตว์ริวไปบีไอ้ริวไปบีเร็วเร็วเหี้ยจะอ้อมมองแล้วไปเลยวะ
นั่นไงอ้อมเป็นไงล่ะมึง อ้อมเป็นไงล่ะมึง
ไม่ คุยเลยกูบอกแล้วระวังงงระวังงง
เอ๊ะ มองมองมอง
ก็อาจจะชนะ
อุ๊
นั่นบุ้มไอ้เหี้ยแม่งไม่บึ้มเออบึ้มแล้ว
เอ้าบึ้ม
กว่าจะบึ้มไปหาระเบิดแม่งดีเลยไอ้เหี้ย จะคิดคิดอยู่ว่าจะบึ้มหรือไม่บึ้มดี
ตอนแรกก็นึกว่ามีกันขี้ไอ้เหี้ย
ระเบิดดีเลย เออตอนแรกนึกว่ามีกัน
เอ้ยตอนแรกมันเดินเข้าไปแล้วไม่เป็นไรเนาะ
เออทำไมอ่ะไม่เข้า
แล้วเฮียแล้วค่อยเบิ่ม
เออมี MP5 ดำมา นี่แหละของโปรดเลย แต่กู ได้ให้ดูได้ให้ดู ยิงหัวนัดเลยตาย
รู้สึกว่าบีจะว่างนะ B1 B1 B2 ตัว
ไปไปบี
สาม
3 3 B3 B3
สาม
เอาตรงบีสามใช่ไหมโอเคงั้นไปไหน
ไปเลยไปเลย ไป A ไป A ไป A ไป
เอ็
A ไป A
กสามเอ
เข้ากลางหนึ่งเข้ากลางเอ้ยเข้ากลางเอ้ยไม่ต้องเข้ากลางดีกว่าไม่ต้องเข้ากลาง นู่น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 กลางกลางโอ้โหแม่งปาระเบิดแม่งปาระเบิดแม่นมากเรียปามาหากู
แม่งไปผิดรอบ อุ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ต้องยิงออกมาเลย
ตกตีนกู
เจ็บตัวหนึ่งเจ็บตัวหนึ่ง
ว่างเอว่างเอว่าง
เอว่างเหรอกู
อูดนอนตายอยู่เนี่ย
อุ้ย อ้าวเหี้ยระเบิดอยู่ที่กูก็ไม่บอก
ไม่อยู่ที่ใครอะระเบิดอยู่ฐาน
อยู่ที่กูเนี่ยตก
X X มา A X มา A
เก็บระเบิดก่อนเอ็กเก็บระเบิดก่อน
74 74
ตรงไหนวะ
เฮ้ยสองตัวเลยเตรียมระเบิดเลย
ระเบิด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 ตู้มไม่ว่าระเบิดตู้ม
เฮ้ย L อ่ะ L L ระวัง L ระวัง L
ระวังหลังระวังหลัง หลังหลังระเบิดไงเป็นการระเบิดไปไงก็บอกแล้ว
โอ้ยเจ็ดเคสัตว์เอ้ยเอ้าได้สองเลย
เฮ้ย
กันเหี้ยอะไรกูได้สองอยู่เนี่ย
โคตรโหด
ถ้าจะไปไปด้วยกันเดี๋ยวกูดูให้ก่อนค่อยไปพร้อมกันน่ะ
มาก
เออดูก่อนดูก่อนดูก่อน
โอ้มึงสไนสามตัวมึง
A1 A1 A2 A3
สไนหาพ่อมึงสามตัว
เอ้ย B 3ไป A ไป A
เอ้ยมาระเบิด
เฮ้ยอย่า
ไปเลยไปด้วยกันกัน
คู่ยาวระเบิดคู่ยาวระเบิดคู่ยาว
ไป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 ใครจะมาระเบิดคู่เรา
เอาระเบิดแล้วเนี่ย
ไปยาวอ่ะสไนช่วยสองยาวอ่ะแล้วค่อยวิ่งยาวให้กลอ่ะวิ่งยาวไป
เนี่ย เร็วเร็ว
แสนแสบซอง
มามา
ไมเฟนไมเฟน
ระเบิด
เอาไอ้เหี้ยหลังไอ้สัตว์เอ้ยอยู่ท่อ
เฮ้ยชอบข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
โอ้ปากันยังไงวะตั้งสองลูกยิงกันไม่ตาย
ยิงไม่โดนอ่ะ
เหลือสี่เอารูดไปเอารูดไปเก็บรูดไป
ดูแล้วดูแล้วเฮียเล่นเหลือ 39
เอาไปวางเอาไปวางเอาไปวาง
มาแล้วมาแล้วระเบิด
เอ้ยสไนซองดิสไนซองดิเอ้ยระเบิดตุ้มโอ้โห
เออ
โอ้โห
ลอย
เอาเฮียเหลือกูคนเดียว เอายังเหลือเหรอ
เอ้ยสวย
ดีมากเร็วเร็วไป
รอก่อน
วิ่งไปดิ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 
หลัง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  ไอ้ริวไปช่วยดิริว
เหลือหกเหลือหกเปลี่ยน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 ปืนเปลี่ยนปืน ไม่มีปืนให้เปลี่ยนแล้วมึง
ไม่ได้เก็บไปแล้ว
ถือพกเลยถือพกเลย
นู่นปืนปืนนู่นปืน
เออกูขอบ้างขอบ้างเร็ว
รุ่น
หลัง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 มายาว
ริวดูให้กูดิ
เออ
โอ้ไม่ดูให้อย่างนี้กูโดนโป่งสิจ๊ะ
ไอ้เหี้ยอย่าเล่นสไนเยอะดิโอ้โหใส่ทั้ง3คน
เขาเรียกว่าโหดสไนเลย
B1 B2 B3
บีสาม
ไป L ไป L
มันไม่ได้อยู่ B สามหรอกมันดูกลางหนึ่งคน เข้า L เลยเข้า L เลย มันดูกลางหนึ่งคนไม่ใช่หรอกมันจะดูว่า L มาไปกี่คนอะไรแบบนั้นเห็นนะบอกแล้ว มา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 เฮ้ยเฉียดหลังเต้
เยี่ยมเยี่ยมเอลหายแล้วไปเร็ว ที่ระเบิดบั๊กว่ะ
หกสองหกสอง
โอ้ย
ระเบิดกูบั๊ก
โอ้โห
เฮ้ยมีปืนเฮ้ยมีปืนอะไรตัว MP5 ไหมครับ
เฮ้ยเอารูดมาแลก
ไอ้ริวกดเลยริวกดเลย
เอ้ยเอ้ยไอ้ปุ่น
เอารูดมาแลกเอเคทองมา
ปืนมาแล้ว
ปุ่น เอารูด
ได้
มาแลกเอเคทองมาปุ่น
ไม่ต้องเอาปืนมาแล้วเดี๋ยวกูเล่น XM8 นี่แหละ
เอาไอ้นี่กูว่าเล่นสไนซะหน่อยไอ้
ปุ่น ปุ่น
เอา
สัตว์จะหักสไนอยู่
ปุ่น แลกกับรูดนะเอเคทอง
ไอ้สัตว์กูจะไป1-1กับไอ้เบนซ์อยู่
เฮ้ย ใครจะแลกกับกูเนี่ยชื่ออะไรใครจะแลกกับกูอ่ะ
กูซีเคนเอกอะ
อ๋อเอ็กอะ เย้เป่าหัวทิ่มเลย
ไอ้ริวตายแน่มึง
อยากเล่น เฮ้ยเอ็กกูขอเล่น snipe ดิ
เออเออเออ
snipe ปะเอ็กมึง snipe ปะ
เออสไนทองสไนชมพู
เอา snipe ทอง snipe ทองมา
เออ
โอ้ยสัตว์เล่นสไนเลยแยะแยะวะ
กูเล่น XM8
เอาหน้าเอ็กเอา snipe ทองมาเดี๋ยวตอนแรกเราแม่นอยู่ snipe ทอง
ริวมึงปาแม่นมากริวทำได้เฮี้ยมาก
เฮ้ยริวหลังด้วยระวัง เอา snipe ทองมาเอ็ก
มาแม่งเป็นแก๊งเลย
Barrett เลย Barrett เลยใครมี Barrett เอาจับ Barrett เลย
เฮ้ยของอยู่กูทิ้งไม่ให้ใครวะน่ะ
ส่องเลยรีบส่องรีบส่องเร็วๆรีบส่อง
เดี๋ยวเฮ้ยเอเมื่อกี้ไป B1 ละ B1 B2 B2 แล้ว B2 แล้ว
กำระเบิดเลยไอ้เต้กำระเบิดเลย
เฮ้ยระเบิดอยู่ที่กู
กำระเบิด อ่ะ ระวังตรงซอก
โอ้ยสัตว์พึ่งปลายตอนนี้
<laughs> โทษทีโทษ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 
กลางให้กลางให้
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้น
เฮ้ย
L มาขึ้น L มาขึ้น L มา
มาโมงมาเอา
ขึ้น L มาวางขึ้น L มาวาง มาวางดิเอว่างรีบมาวาง
เออรู้ เฮ้ย L มา L มา L มาแล้ว
L มาเอารีบวางรีบไปวางกูกันให้อยู่
วางก่อนวางก่อน อยู่ไหนอยู่ไหนมีใครเปล่า
เฮ้ย
เฮียแม่งมา
เร็วเร็วเร็วรีบวางรีบวางเร็วเร็วรีบวาง
ไม่ทันแล้ววางไม่ได้แล้ว ได้ละได้ละวางได้
เอาวาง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  ตรงฐานเกิดมาหนึ่งเนี่ยตายแล้วยัง
อยู่กับไอ้ Rew หนึ่งตัว
ตายแล้วตายแล้ว
กลางกลางระวังกลางระวังกลาง
ไอ้ Rew เอาให้ตาย Rew
ระวังกลาง
ดูหน่อยดูหน่อยสไนทองเราแม่นอยู่ไม่เป็นไร นี่ขอสไนทองอีกทีเอ็ก กูแม่นแม่น
เอาทุกตาไปเลย
แม่นมาก
แล้วมึงก็เอาระเบิดมาให้กูนะ
เอาเหี้ยใครเอามาเลยไหมกูวะ
เร็ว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 อย่ามัวแต่แลกปืนเดี๋ยวโอ้โห
เหี้ยไปเมื่อกี้ไปบีหนึ่งละ
เอ็กเอาเอ็กเอ็กเอาระเบิดไป ไอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ย
เอานะ
มึงก็ได้อะ
เอา
แกเอ้ย Rew แกลองยิงบาเลตดู
กำระเบิดเอ็กกำระเบิดง้างระเบิดง้างระเบิดง้างยัง Let's go follow me
โอ้ยเจ็ดแม่
บีเท่าไหร่บีกี่ตัว
ไอ้เอ็กปา
Rew กลาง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  ลงห้องมืดกลางอ่ะห้องมืดกลางอ่ะ ปูนหลังปูนหลังระวังหลัง แถวห้องมืดกลางอ่ะ
ใครได้ระเบิดเลยเร็ว
ปาเลยเปล่านั่น นู่นนู่นนู่น อ๋อลูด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 น่าจะเป็นลูด
Rew โดดลงมาเต้นก่อนเต้นเต้นก่อนเต้นก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใครดูแอลวะ
โอ้ขาดตัวเอ้ยระวังระวังระวังมงระวังมงไปอยู่หลุมไปอยู่หลุมไปอยู่หลุมไม่หมดอยู่หลุมเอ้ย
เป็นไหมเนี่ย
พระเจ้า
ไปอยู่หลุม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 
มันเต้นอยู่มันเต้นโดกูอยู่
หลุมไหนวะ
หลุมอะมึงรู้จักหลุมเหรอ
แม่งกูอยู่ตรงเนี้ย
อ้าวไอสัตว์อยู่นี้มึงก็ตายดิโอ้โหมึงไม่คิดเลย
เอาหน้ามึงเชื่อกูเหอะ
อ่ากูเชื่อมึง
จะตายโชยเลย เอาเหี้ยไปแล้วตรงไหนวะ
นั่นไง
โอ้โหยังโคตรแม่นอ่ะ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 
โป
นี่วะ
โปไอสัตว์
โคตรแม่นเลยโคตรแม่นเลย
มันไม่ได้วะ
แม่นจัดเลยเนาะแม่นมองไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ฮอคิงไอแฮกแฮกลิงแฮกลิง
วิ่งแฮก
เฮ้ยอย่าเพิ่งรอเฮ้ยอย่าเพิ่งหามันโปรด่วน
เฮ้ยขอไปก่อน
เอ้ยเดี๋ยวกูดูบีให้เดี๋ยวกูดูบีให้
ไปมาห้องเอ็ก
ดูยาวดูยาวเอง
เออกูหยุด
นี่มันจะยิงกูมันจะยิงกู
ไอ้ปูดูยาวปูดูยาวปูดูยาว
ได้
เดี๋ยวกูดูเอลเองดูเอล
แกดูเอล เอลนะ เดี๋ยวเราดูยาว ให้เรานั่งส่องเลยหรือว่าไงวะแอบก่อนดีกว่าเนาะ
สอง
ส่องเลยใช่ไหมดูเอลให้กูด้วยห้ามหลุด หลุดบอกด้วยมาแล้วมาแล้ว
ได้มาแล้วบอกกูกำระเบิดรอแล้ว มาแล้วบอก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วสาธิตไหนเรา
ไอ้เชี่ยกูเอาจริงเนี่ยกูง้างระเบิดเลยเนี่ย
เดี๋ยวกูมึงดูไว้ดูไว้เดี๋ยวกูดูกลางเองเอ้ยรุ่นไม่ต้องมา
อ่ะ โหแล้วกูก็ง้างนิ้วชาแล้วเนี่ย
โคตรวุ่นวายเลยเนี่ย อุ้ยเหี้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอมาเอมา
อย่าให้มันได้บา
เฮ้ย L L 16 L 16 L L 16 L 16 L 16
เลตอย่าให้มันได้บาเลต อย่าให้มันได้บาเลต
กำลัง
พกเลยพก
เหลือ16ใช่ปะ
ขึ้นยิงขึ้นยิง เออ
ตัดเอ้ย
ปุ่นสไลด์มาปุ่น
รอด ไหนมาสไนมา
ใครมีเอ้ยใครมี HK วะเอามาเล่นดิ
เออ บอกแล้ว
ใครมี A เอ้ยใครมี
สไน
AN วะเอามาเล่นดิ
อ๋อ AN AN น่านะ
เออ
กูไม่มี
สไนทองไม่โคตรตรงอ่ะไม่จะตรงไปไหนวะ
ไม่จะพูดเพื่ออะไรวะ
เฮ้ยดู L อย่าหลุดนะ หลุดบอกหลุดบอกเดี๋ยวยิงให้ กลางอย่าหลุดนะกลาง
ไอ้ Rew Ta L มันเดินมาบอกกูด้วยกู
L
เต้นมืด
L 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 L
อุ้ยเหี้ย
ปูนยาวปูนยาว
เท่าไหร่ L โอ้โห โอ้ใครจะไปรับมือไหววะสองทางเลย วางแล้ววางแล้วเอละวางเอละวางเอละมันจะวาง เต้ไปให้ทันเต้เต้ไปให้ทันวิ่งเลย เต้วางขี้แล้วเต้
กูวางไว้
เฮ้ยปืนหายไปไหนเฮ้ย ปืนหาย เกณฑ์รุดพกพก
วางคีย์ได้โง่มากเอ็นเค
วางขี้ดีกว่า
โอ้วางคิววางขี้ได้เฮี้ยมาก
รุดมาเหยียบดิรุดมาเหยียบดิ
รุดเหยียบรุดเหยียบรุดเหยียบ
เจาะ
โอ้
เออ
มาเลยเอาพาเดี๋ยว
เอาฮาไว้เอาฮาไว้
เฮ้ยเฮ้ยเอ็ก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 
ไอ้ยปุ่นเอาพกไปด้วยเอาพกไปด้วย
เอาเอ็ก
เพราะมึงใช้สไนอ่ะ
พกกูดีนะเว้ยพกกูยิงระยะไกลได้ เอ้ยระยะใกล้ไกล เย้ ระวังระวัง L
L L L
น้องแอลปาระเบิดไปเลยแอล
หนักเว้ย
อะไรวะชนะโคตรง่ายเลยว่ะ อีเหี้ยเดี๋ยวกูต้องตั้งแชทแล้วไอ้เหี้ยชนะง่ายเกิน
โอ้ยจะตายแปด
เอาไอ้สัตว์
อ้าวใคร ใครเตะกูอ๋อ